มา หืมหืม พร้อมไหมคะ
ไม่พร้อมค่ะ
หืม
คัตเตอร์ไม่เป็นใจนะ
ได้ปะ มาเดี๋ยวฉันลองดูอ่ะเธอถือกล้องหน่อย นี่ ได้แล้ว อ่าตามตามทำอะไร
เออ
<laughs> โอเค อ่ะ หน้าที่เธอเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดนแล้ว
เฮ้ ย
วันนี้นะพานางมาแกะกล่อง ของที่
ตัวใหญ่กว่าฉันอีก ดูสิ
<laughs> น่าจะใหญ่สุดในบ้านแล้วอันเนี้ยอืมอันนี้ดูเทียบกับขนาดนาง
เออ
อืม เท่าเครื่องซักผ้าเลยกล่อง
เขาส่งเครื่องซักผ้าหรือเปล่าไม่ได้ส่งหรอก
เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยน้องนี่นี่นี่ number number สามสิบสามทับเก้าสิบเก้าก็คือมีเก้าสิบเก้าชิ้นทั่วโลกนะครับอันนี้เป็น number ที่สามสิบสามมาจากคนเหล็กภาคสองนะครับอันนี้ เป็นงาน bust นะครับ ที หนึ่งพัน ของค่าย Queen Studios น
ว้าว
ี่
ว้าวแล้วเอาออกยังไงล่ะ
ว้าว โอเค เนี่ยแหละยากตรงนี้แหละยากตรงการเอาออกเนี่ยแหละ เราจะเอาออกไงดีอาจจะต้องเออค่อยๆนอนเอนเอนกล่อง
นอนไหม โอเคขอหมอนหน่อย
ไหวปะ หึ
ขอหมอนนอน
ไหวปะ คนเดียวไหวไหม โอเค ไหวปะถ้าไม่ไหวบอกนะ
อ้า
อึ๊บโอเค
แล้วยังไงต่อ
ทีนี้ก็น่าจะพยายามคว่ำมันไหมพยายามคว่ำแบบ
คว่ำก่อนใช่ไหม
เออตั้งคว่ำแล้วเราค่อยๆถอดไอ้กล่องน้ำตาลมาไหวป่ะคนเดียว
แล้วก็คือใช้
ใช้แรงงานผู้หญิง <laughs> โอเค
อ่า
ไหวปะไหวปะ ไหวปะ ฮึบเริ่มไหลแล้วเริ่มไหลแล้วโอเคประคอง ฮึบมา ฮึบมา
ตรงนั้นอะ
เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันติดนี้ว่ะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเธอ ติดนี้ชึบโอเค อึบ โอเค อ่ะทีนี้ก็
พร้อม
ค่อยๆยกมา ไหวไหมเอ่ย ไหวป่ะไหวป่ะ เฮ้ย <laughs>
ไม่คิดจะช่วยเลยเหรอ
เอออ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวกูตั้งกล้องไว้ไหนดีวะ เอาตั้งไว้นี้ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ มา อึ๊บสงสารนาง ได้ไหม
ยกไป
มันเอียงไปนู้นหน่อยโอเค นี่ ความหัวมาเลยจ้ะ ความหัวมาเลยจ้ะแม่
โอ้โห
ไหวป่ะไหวป่ะ โอ้
โอ้โห โอ้ย
ได้ป่ะ
มันมีถุงอีกนะ
เออ
ต้องถอดถุงไหม ไม่ต้อง
ก็
ยก
เดี๋ยวก่อนนะถอดเดี๋ยวก่อนเราจะถอดถุงยังไงนะ ค่อยๆล่นอย่างเงี้ย มันก็จะติดท้ายๆเธอยกไหวไหม
ไม่ไหว
งั้นเดี๋ยวฉันเป็นคนยกเธอถอดถุง ไหวปะ โอเค โอเค
โอ้
ไม่ฉันต้องยกจากฝั่งไหน โอเค thank you โอเค
ก็ลากไปเลย
ได้ไหม โอ้เดี๋ยวให้ดูกล่องโดยรอบก่อน อ่ะเดี๋ยวเราลากไปที่แบบมันส่องสว่างนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ให้เห็นโดยรอบ นี่เลย ป๊าดกล่องใหญ่จัด ดูดิ อุ้ย อย่างเด็ดอย่างเด็ดนะฮะเออดูรอบด้านดูรอบด้าน โอ้ Terminator สอง Judgment Day สาม ดี นี่เลยด้านนี้ก็จะแบบมืดๆ dark ๆหน่อยประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ โอเคขอบใจเธอมากนะจ๊ะ thank you.
ค่ะ